สวัสดีครับแฟนๆรายการของ ป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณ คลิปนี้ บ่ายวันนี้ ป.ปลาได้รับเหรียญจากลูกค้าที่ส่งมาฮะ ป.ปลาก็ เลย จัดเหรียญแต่งเหรียญ ขึ้นมาวางไว้ เพื่อจะมา แบ่งปันให้กับแฟนๆรายการที่ยังไม่มีนะฮะ ใครที่ดูคลิปนี้แล้วอยากได้ไปสะสมนะฮะเดี๋ยวเราจะบอกเป็นรายการรายการไปนะฮะ ช่องของ ป.ปลานั้นเป็นช่องที่นำเสนอเป็นช่องที่ซื้อเหรียญเข้าแล้วก็ขายออก แบ่งปันให้กับแฟนๆรายการขอบคุณสำหรับเจ้าของเหรียญที่ส่งเหรียญเข้า มาให้กับ ป.ปลานะแล้ว ป.ปลาก็จะมาทำการขายออก หลักๆฮะก็เป็นเหรียญเดิมๆฮะใช้คำว่าเหรียญเดิมๆท่านผู้ชมคือหลักๆเราก็ประมาณรับซื้อเหรียญแบบนี้เข้ามาเพื่อเอามาแบ่งปันให้กับแฟนๆรายการที่ยังไม่มีนะฮะเราจะเริ่มกันอันดับแรกเลยฮะ อันดับแรกนะฮะใครที่อยากได้นะฮะมีอยู่ไม่กี่เหรียญสำหรับ เหรียญ10 บาทที่ระลึกวาระนะฮะอันนี้ไม่คะวะ ไม่ซ้ำวาระนะฮะมีอยู่2 4 6มีอยู่8เหรียญ8วาระฮะใครอยากได้ติดต่อมานะพิมพ์ P.PA333 หรือไม่ก็โทรเข้ามาคุยกับ น้องแอดมินได้นะฮะ ใครที่อยากได้เหรียญ10 บาทที่ระลึกแบบเป็นวาระนะฮะ แบบเป็นวาระ แล้วก็เรามาเริ่มกันต่อเลยฮะเหรียญ10 บาทหมุนเวียนหายากติดอันดับฮะปีนี้ วันนี้เราขาดอยู่ปีเดียวก็คือปีพ.ศ. 2500 2 ปีฮะปีพ.ศ. 2531 กับ 41 ซึ่งหายากติดอันดับที่1และที่2คือ มีของเข้าท่านผู้ชมแต่ว่ามีคนจองไปหมดเลยฮะประมาณสักเกือบ20 เหรียญ คือเขาจองข้ามวันมาแล้วนะฮะเมื่อเรารับปากเราก็ต้องให้เขาไปก่อนนะฮะเรามาเริ่มจากเหรียญนี้ฮะใครที่อยากได้นะสำหรับใครที่อยากได้แล้วยังไม่มีก็ดูคลิปนี้นะฮะ เป็นเหรียญ10 บาทปีพ.ศ. 2542 ฮะ ใครอยากได้ก็ติดต่อเข้ามาฮะเราจะไปกันเร็วนิดนึงคลิปนี้ ป.ปลามาขายเหรียญฮะ ป.ปลามาขายเหรียญ ต่อมาฮะเป็นเหรียญหายากติดอันดับที่4ฮะ ปีพ.ศ. 2534 ฮะ เรายังคงมีให้กับแฟนๆรายการนะฮะ ใครที่อยากได้ต่อมาฮะใครยังขาดปีพ.ศ. 2543 ฮะเมื่อกี้34ฮะตอนนี้ใครที่อยากได้ฮะเหลือไม่เยอะแล้วนะรู้สึกว่าจะเหลืออยู่2เหรียญหลังจากจัดให้กับ แฟนๆรายการที่สั่งล่วงหน้ามาจองล่วงหน้ามานะฮะต่อมาฮะ ปีพ.ศ. 2553 ฮะ ใครที่อยากได้นะวันนี้เรามาแบ่งปันกันนะฮะ ต่อไปต่อมาฮะเป็นเหรียญ10 บาทหายากติดอันดับที่ 7 ก็คือปีพ.ศ. 2544 ใครที่ยังไม่มีเหรียญนี้ปีนี้พ.ศ. นี้ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะฮะติดต่อมาพูดมาคุยมาตกลงกันกับน้องแอดมินนะฮะ ต่อมาก็คือเป็นปีพ.ศ. 2554 ฮะ ติดอันดับท้ายๆติดอันดับท้ายๆ อันดับสุดท้ายฮะเป็นปีพ.ศ. 2540 พ.ศ. 2540 ซึ่งเป็นเหรียญที่ป.ปลาเคยจัดอันดับแล้วก็ช่องทาง YouTube อื่นๆเคยจัดอันดับไว้ก็อาจจะมีนะฮะป.ปลาจัดไว้10 อันดับให้เหลือ9อันดับฮะเพราะว่าอันดับที่10นั้นผลิตออกมาค่อนข้างมากฮะ10 ล้านเหรียญป.ปลาก็เลยตัดออกไปถือว่าแฟนๆรายการอาจจะหาพบเจอกันได้นะฮะ จบแล้วนะสำหรับเหรียญ10 บาทวาระกับเหรียญ10 บาทหายากติดอันดับท่านผู้ชม ต่อมาฮะเป็นเหรียญ2 บาทฮะที่เราพอมีจำหน่ายกับแฟนๆอยู่นะฮะในราคาเหรียญละ8 บาทฮะใครอยากได้ฮะปีพ.ศ. 2551 ถึงแม้จะผลิตออกมา10 ล้านเหรียญก็จริงฮะแต่ในวงการนักสะสมก็ยังบอกว่าเป็นเหรียญที่หาพบเจอกันค่อนข้างได้ยากนะฮะใครที่อยากได้ฮะราคาถือว่าไม่แพงนะฮะพอจับต้องกันได้ไม่เกินความสามารถนะฮะเหรียญหนึ่งก็ประมาณ8 บาท ใครอยากได้นะฮะก็ลองดูต่อมาฮะ เป็นเหรียญ5 บาทเรือหงส์ฮะแต่เป็นปีพ.ศ. 2530 จำนวนการผลิตก็น่าจะ40 กว่าล้านเหรียญฮะแต่ผ่านไปหลายปีแล้วป.ปลาซื้อเข้ามาป.ปลาก็เลยมาจำหน่ายขายออกแบ่งปันให้กับแฟนๆรายการที่ยังไม่มีฮะใครที่อยากได้นะฮะ ใครที่อยากได้ก็ติดต่อเข้ามานะฮะราคาไม่แพงฮะพอจับต้องได้นะฮะ <coughs> ต่อมาฮะ ปี 20 นี่ขายดีฮะ แต่ปีนี้ยังเหลืออยู่ สำหรับ5 บาทคุดเฉียงปีพ.ศ. 2522 ฮะ เราแบ่งปันในราคาที่เป็นกันเองฮะถือว่า ไม่สูงเท่าไหร่นะฮะป.ปลาจะเป็นสื่อกลางฮะเป็นสื่อกลางให้สำหรับใครๆที่อยากจะได้ไปสะสมนะฮะ อยากจะได้ไปสะสม ทางด้านราคาเดี๋ยวเราก็คงมาตกลงมาคุยกันทางไลน์นะยังไงก็ต้องโทรมาคุยมาถามกันอยู่แล้วนะฮะ ฉะนั้น เดี๋ยวก็ติดต่อมาทางน้องแอดมินแล้วกันต่อมาฮะเป็นเหรียญวาระที่ติดอันดับ ที่1ในยอดนิยมนะก็คือเหรียญเอเปกนะฮะ เหรียญเอเปก วันนี้เราได้เข้ามา1เหรียญใครที่อยากได้นะฮะโทรเข้ามา ไลน์เข้ามานะฮะสำหรับเอเปกมีอยู่1เหรียญนะฮะใครที่มีนะฮะที่มีแล้วอยากขายสำหรับคนอยากขายสำหรับเหรียญเอเปกกับเหรียญ10 บาทคุดธนาคารแห่งแรกนะฮะป.ปลาเคยตั้งราคาไว้เหรียญละ100 บาทแต่ของไม่พอท่านผู้ชมป.ปลาก็เลยต้องขยับขึ้นไปให้เป็นเหรียญละ110 บาทนะฮะ100กับอีก10 บาทใครที่มีอยากขายนะฮะ110 บาท ป.ปลายินดี รับซื้อนะฮะ ต่อมาฮะท่านผู้ชมวันนี้ป.ปลามาประกาศขายเหรียญฮะย้ำป.ปลามาประกาศขายเหรียญแบ่งปันนะฮะ เนี่ยท่านผู้ชมได้มาสดๆร้อนๆจากแฟนรายการท่านหนึ่ง ก็เป็นเหรียญ5บาท เป็นเหรียญ5บาทหมุนเวียนหายาก ที่จัดอยู่ในอันดับที่2ฮะ อันดับที่2ก็คือเหรียญ5บาทปีพ.ศ. 2546 หาพบเจอกันได้ค่อนข้างยากท่านผู้ชมราคาก็สูงขึ้นมาฮะราคาก็สูงขึ้นมา ฉะนั้นใครอยากได้นะฮะวันนี้เราได้มา1เหรียญป.ปลาก็จะแบ่งปันให้กับแฟนๆรายการที่ยังไม่มีฮะ ในราคา เหรียญละ600บาทฮะ ครับ600บาทใครที่อยากได้นะฮะก็ลองดูนะฮะ สภาพผิวก็ยังโอเคอยู่นะท่านผู้ชม ก็ยังโอเคอยู่ เราก็ซื้อมาตามสภาพผิวแล้วเราก็มา จำหน่ายขายออกแบ่งปัน ในราคาสภาพผิวนะฮะก็ลองดูท่านผู้ชมก็ลองดูแล้วกันนะใครคิดว่าซื้อไปสะสมแล้วคุ้มกับราคา ที่ จ่ายออกไปก็ลองดูนะฮะ จบแล้วนะสำหรับเหรียญ หายากติดอันดับที่2ชนิดราคา5บาทนะใครอยากได้ก็โทรเข้ามาไลน์เข้ามานะฮะ เดี๋ยวเวลาจะไม่พอนะท่านผู้ชมต่อมาฮะ พระเอกของคลิปนี้ฮะ เหรียญ1บาทหมุนเวียนหายากติดอันดับที่1ฮะ แต่ท่านผู้ชมฮะเมื่อวานนี้ป.ปลาจำหน่ายขายไปเหรียญหนึ่งฮะ อันนั้นสภาพผิวเขาดีกว่านี้แต่เขาเป็นช่อฝาสั้นฮะ ช่อฝาสั้นซึ่งราคานี่ไกลกันพอสมควรสำหรับช่อฝาสั้นแล้วก็ช่อฝายาวแต่ก็ ราคาจะสูงจะต่ำก็อยู่ที่สภาพผิวท่านผู้ชมถ้าแย่มากๆก็ต่อให้ติดอันดับหนึ่งเนี่ยก็คงจะขายลำบากเหมือนกันฉะนั้นให้แฟนๆรายการคิดว่าราคาจะสูงแค่ไหนก็ต้องอยู่ที่สภาพผิวยอมรับตรงสภาพผิวท่านผู้ชมเหรียญนี้เป็นช่อฝายาวฮะ ไม่มั่นใจแฟนๆจะเห็นชัดเจนว่าเป็นช่อฝายาวนะฮะเพราะว่าแสงไฟอาจจะไม่พอแสงสว่างนะฮะ ช่อฝาสั้นราคาไม่แพงเท่าช่อฝายาวนะฮะ ช่อฝายาวหาพบเจอได้ยากกว่า ตามนักสะสม ให้ข้อมูลมานะฮะและป.ปลาก็คิดว่าพบเจอยากกว่าอยู่แล้วแหละเหรียญนี้ใครอยากได้ฮะ ในราคา700 บาทนะฮะ700 บาทเพราะว่าเป็นช่อฝายาว ช่อฝายาวฮะใครอยากได้ฮะ ก็ติดต่อ มา ทางไลน์นะพิมพ์ P.PA333 P.PA333 มีอยู่เหรียญเดียวนะฮะ นี่ก็เหรียญเดียวฮะในคลิปนี้นะฮะมีอยู่เหรียญเดียววันนี้เราได้มาอย่างละเหรียญฮะ อย่างละเหรียญต่อมาฮะท่านผู้ชมขออีกสัก2รายการฮะซึ่งป.ปลาเคยจัดเป็นชุดคู่กันระหว่างเหรียญ25สตางค์กับเหรียญ50สตางค์นะฮะ จัดเป็นคู่กัน บางครั้งของเข้ามามากเนี่ยป.ปลาก็ ท้ายๆป.ปลาก็จัดเป็นคู่หาจัดเป็นคู่มาเผื่อแฟนๆรายการอยากได้ก็ได้รับการตอบรับอย่างดีแต่มาวันนี้ฮะ ป.ปลาได้น้องๆเข้ามาแล้วฮะก็คือเหรียญ25สตางค์ปีพ.ศ. 2530ฮะใครมีอยากขายติดต่อป.ปลานะฮะท่านผู้ชมฮะวันนี้ป.ปลาได้มาประมาณ8เหรียญถึง10เหรียญฮะก็ยังคงเหลืออยู่ประมาณ8เหรียญ7เหรียญเท่านั้นเองเพราะมีแฟนๆรายการสั่งมาล่วงหน้าไปแล้ว ฉะนั้นป.ปลาจึง มาจัดเป็นชุดฮะสำหรับเหรียญ50 25สตางค์ฮะ เหรียญนี้ป.ปลาเคยทำไว้ รับซื้อข้าวเหรียญละ50บาทป.ปลาก็ขายออกไปราคาเหรียญละ100บาท แต่วันนี้ป.ปลาจะไม่ขายเดี่ยวๆนะฮะป.ปลาจะจัดเป็นชุดนะฮะซึ่งประกอบไปด้วย1ชุดนะฮะ1 2 3 4 5 6อันดับด้วยกันอันดับบนๆคงไม่ต้องนับท่านผู้ชมคือปี42 44 52 51เขาผลิตน้อยมากฮะหาพบเจอได้ยากฮะ ฉะนั้นเราคงต้องมาจัดอันดับล่างๆเพื่อไปเก็บสะสมกันก่อนนะฮะเริ่มจาก ปีพ.ศ. 2530 ลงมาฮะก็คือ จากอันดับที่5นะ5 6 7 8 9 10ครึ่งทางฮะ ป.ปลาจำหน่ายเป็นชุดนะฮะ จำหน่ายเป็นชุด ชุดหนึ่งประกอบไปด้วย6อันดับ6ปีพ.ศ.นะฮะที่ป.ปลาจัดไว้ ใครอยากได้ฮะชุดนี้ มีอยู่ประมาณ 7-8 ชุดนะฮะป.ปลาจำหน่ายขายออกในราคาชุดละ150 บาทเฉพาะวันนี้นะท่านผู้ชมไม่นับวันหน้านะฮะ150 บาทฮะ ลองดูนะฮะเพราะว่าเหรียญ25 สตางค์เนี่ยผลิตมาแต่ละปีพ.ศ.ก็ จำนวนหลายล้านเหรียญนะฮะแต่ ก็เป็นเหรียญขนาดเล็กอาจจะสูญหายแล้วก็ท่านผู้ชมฮะจะพบเจอกันตามท้องตลาดนี้ค่อนข้างจะยากนะฮะเพราะว่านอกจากจะอยู่ตาม ธนาคารหรือไม่ก็ร้านสะดวกซื้อหรือตามห้างใหญ่ๆแต่ใครที่ไม่มีโอกาสที่จะเข้าห้างบ่อยหรือเข้าร้านสะดวกซื้อหรือแม้กระทั่งธนาคารนะฮะ ครั้งหนึ่งเราเข้าไปอาจจะไม่ได้รับเงินทอนจากธนาคารมาก็ถือว่าถ้ามองภาพรวมแล้วเนี่ยจับเป็นเหรียญหายากครับท่านผู้ชมจับเป็นเหรียญหายากนะฮะฉะนั้นป.ปลา จัดเป็นชุดให้เลยฮะในราคาชุดละ150 บาทฮะ150 บาทรวบรวมแล้วก็6อันดับนะฮะเราจะไปกันเร็วนิดนึงนะฮะต่อมาเป็นรายการสุดท้ายฮะ นี่ก็เป็นเหรียญสตางค์เหมือนกันฮะแต่ว่าเป็นเหรียญ50สตางค์เดี๋ยวตาจะลายท่านผู้ชม เป็นเหรียญ50สตางค์หายากติดอันดับนะฮะที่ ป.ปลาเคยทำไว้นะ10อันดับ แต่เราจะ เหลืออยู่เพียง9อันดับฮะที่เราจะมาจัดเป็นชุดวันนี้เพราะว่า50สตางค์ปีพ.ศ. 2530นะฮะเราคงจะไม่พูดถึงนะท่านผู้ชม จะไม่พูดถึงแล้วนะเรารู้กันดีนะฮะฉะนั้นเรามาจัดตั้งแต่อันดับที่2คือปีพ.ศ. 2534 ป.ปลารับซื้อเข้าในราคาเหรียญละ50บาทฮะ ป.ปลาเอามาวางไว้ตรงนี้เป็นหัวหน้าชุดนะฮะต่อมาฮะเป็นเหรียญที่ ป.ปลาประกาศรับซื้อเป็นน่าจะเป็นเจ้าแรกนะฮะ ก็คือ ปีพ.ศ. 2531 ซึ่ง ป.ปลารับซื้อครั้งแรกเนี่ย ให้แฟนรายการเหรียญละ3บาทแต่แฟนๆรายการก็คอมเมนต์มาว่าถูกไปนิดนึง ป.ปลาก็ยังกังวลแต่ ป.ปลาก็เพิ่มให้เป็นเหรียญละ5บาทแล้วนะใครที่ดูอยู่นะอยากขายนะฮะพูดถึงอยากขาย2ชนิดราคาเนี้ย ป.ปลาประกาศรับซื้อแล้วนะฮะ ป.ปลาก็ได้นำมาจัดเป็นชุดฮะมาจัดเป็นชุดรวบรวมแล้วก็9อันดับ9อันดับหายากใช้คำว่าหายากเติมท้ายนะฮะก็ประกอบไปด้วยปี34 31ไล่ลงมานะฮะ ป.ปลาก็จะจำปีพศไม่ได้เพราะว่าต้อง9อันดับนะท่านผู้ชม9อันดับใครที่ยังไม่มีแล้วอยากจะจัดแบบนี้ไปสะสมแต่ยังหาไม่ได้นะฮะเพราะว่าเขาหายากพอสมควรเพราะเป็นเหรียญขนาดเล็ก แล้วก็ไม่มีจับจ่ายใช้สอยตามตลาดนัดหรือว่าตาม หมู่บ้านนะฮะใครที่อยากได้ไปสะสม ป.ปลามีให้ฮะในราคาชุดละ160บาทนะฮะ160บาทถ้าเป็น6อันดับเหรียญ25สตางค์150บาทฮะ เท่ากับ1ชุดนะฮะ6อันดับด้วยกันแต่ถ้าเป็น50สตางค์นะฮะ9อันดับฮะเราจัดมาให้9อันดับเราขอจำหน่ายขายออกให้กับแฟนๆรายการในชุดละ160บาทฮะ จบแล้วนะฮะวันนี้สำหรับการ ป.ปลามาขายเหรียญนะฮะ ก็มีหลายรายการใครที่ดูไม่ทันก็ รีดูอีกรอบหรือหลายๆรอบฮะเพื่อไปจดไปจำไว้ว่า ป.ปลามาขายเหรียญอะไรบ้างคลิปนี้วันนี้นะฮะหรือใครที่จำไม่ได้แต่จำได้คร่าวๆก็ไลน์เข้ามาโทรเข้ามาหาน้องแอดมินนะฮะเดี๋ยวเราจะมีน้องแอดมินคอยให้ รายละเอียดพูดคุยกับแฟนๆรายการ คลิปนี้ จบแล้วนะฮะสำหรับ ป.ปลามาขายเหรียญขอบคุณสำหรับลูกค้าทุกๆคนทุกๆท่านขอบคุณสำหรับแฟนๆรายการ ที่กดติดตามช่องของ ป.ปลาไว้คลิปนี้ ป.ปลาขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ